เริ่มสนใจอยากใช้เลนส์โปรเกรสซีฟควรรู้อะไรบ้าง วันนี้บีมีคำแนะนำเบื้องต้นมาฝากค่ะ ข้อ 1 ถ้าคุณไม่เคยมีปัญหาสายตาใด ๆ มาก่อน ไม่เคยใช้แว่น และเพิ่งเริ่มมีปัญหาสายตายาวตามวัย คุณสามารถเลือกใช้เลนส์โปรเกรสซีฟได้ทุกโครงสร้าง ข้อ 2 ถ้าคุณต้องใช้สายตากับกิจกรรมระยะกลางและใกล้เป็นส่วนใหญ่ เช่น เป็นพนักงานออฟฟิศต้องใช้สายตามองโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน แพทย์เฉพาะทางที่ต้องใช้สายตาระยะใกล้ถึงกลาง ขณะทำหัตถการเป็นต้น ควรเลือกใช้เลนส์โปรเกรสซีฟที่มีมุมมองระยะกลางกว้าง เพื่อตอบโจทย์การใช้สายตาในระยะนี้เป็นพิเศษ ข้อ 3 ถ้าคุณเคยใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมาก่อน ควรเลือกโครงสร้างที่ใกล้เคียง หรือโครงสร้างที่ดีกว่าเดิม เพื่อช่วยให้การปรับตัวกับแว่นใหม่ ง่ายและสบายตา ข้อ 4 ถ้ากิจกรรมของคุณต้องเคลื่อนไหวหรือออกเดินทางบ่อยๆ ควรเลือกโครงสร้างที่มีเทคโนโลยีช่วยลดภาพ distortion ด้านข้าง เพื่อให้ภาพเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นในการขึ้นลงบันได ข้อ 5 ถ้าคุณอยากได้เลนส์โปรเกรสซีฟที่ปรับตัวง่ายไม่ยุ่งยากแม้ใส่เป็นครั้งแรก คุณควรเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟที่มีเทคโนโลยีการขัดเลนส์ตามพฤติกรรมการมองของคุณ หรือเป็นเลนส์ที่ออกแบบตามค่าสายตาของแต่ละบุคคลนั่นเอง จะช่วยให้คุณปรับตัวได้ง่ายและใส่สบายตา อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ